เขื่อนราษีไศลค่ะตอนนี้ได้เปิดเจ็ดบานประตูเร่งระบายน้ำสะพานสะพานขาวนะคะแล้วก็เฝ้าระวังชุมชนหนองหมูพันธาใหญ่ที่เสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมค่ะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานค่ะว่าระดับน้ำที่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษมีปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ที่ หกสิบสามจุดแปดหก ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น แปดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่างจึงได้ทำการเปิดประตูระบายน้ำทั้งเจ็ดบานโดยยกระดับระดับบานประตูขึ้นบานละ สองจุดสองศูนย์ เมตรเพื่อเตรียมพื้นที่ไว้รองรับมวลน้ำที่จะเข้ามาใหม่ค่ะขณะเดียวกันที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เก้า สะพานขาวในช่วงเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายนระดับน้ำวัดได้ที่ เจ็ดจุดแปดสอง เมตรหากระดับน้ำสูงถึง แปด เมตรก็จะเริ่มเข้าท่วมคุ้มหนองหมูและชุมชนพันธาใหญ่ถ้าอยู่ที่ระดับ เก้า เมตรมีโอกาสท่วมชุมชนสะพานขาวบริเวณคอสะพานและระดับ เก้าจุดห้า เมตรขึ้นไปจะกระทบชุมชนเมืองใหม่สะพานขาวชุมชนโนนสวรรค์คุ้มโนนพยอมและชุมชนท่าเรือค่ะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงและแจ้งให้ติดตามประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำจากทางราชการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ